สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะกกอกพรุ่งนี้สิเนาะ กกอกนะคะ ก็ ผู้ใหญ่บ้านนะแจ้งบอกบุญนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็น กฐินนะคะ พระอาจารย์สมบัติเนาะ ก็จะมีกฐินนะมาทอดที่วัดพระอาจารย์สมบัตินะ เพื่อนก็ ประกาศแผ่นะคะ หน่อไม้แล้วก็ของที่เรามีนะคะ มีกล้วยมี ข้าวสารนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็พอแทนเมื่อวานนี้เก็บสิ่งนี้ไปร่วมนะ แล้วแอดก็จะไปหาหน่อไม้ด้วยแต่ รอดูนะคะว่าจะได้ไหม นี่ถั่วพูของเรานะเราก็จะเก็บไปร่วมด้วย เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวสารแล้วก็เอาถั่วพูแล้วก็ถ้ามันน่าจะมีอยู่นะหน่อไม้นะอย่างน้อยก็ต้องมีแหละไปร่วมบุญเขา เพราะว่าเราไม่มีกล้วยนะ เราก็เอาเท่าที่มี โอ้นี่พ่อนี่ชนนี้ก็นี่โอ้มันเกือบจะแก่แล้วพ่อโอ้ยพุ่นน่ะมีมันแก่บ่ละบ่ เจ้าก็ไม่เก็บนะเอ๊ะมาข้างเครื่องอีอันนึง เรื่องมือเจ้าปิดเมื่อกี้นี่อันนึงฮะน่ะ เห็นบ่ อันละนั่นนั่นนั่นมันบังอยู่นะ มีเห็นติ มาบักใหญ่ได้ บังแสดงว่ามันบังเจ้า รุ่นแรกก็เราก็เก็บไป ทำบุญแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็ ใบมันเป็นพุ่มมันก็เลยบัง แก่แล้วบ่พ่อ หืม ไม่ก็เท่าสองมะนั่นละ ดู ขึ้นยอดปลายขามเลย งามมากนะถั่วพู ดูแต่ละฝัก นะดู แต่ละฝัก เนี่ยพอดีเลย ก็จะมีฝักยาวฝัก สั้นไป นี่ไม่ดึงออกมาเดี๋ยวจะเก็บนี่มันจะเหี่ยว นี่ฝักงามมาก ถึงบ่ มีถึงจ้อย นิดนึง นิดนึง เนี่ยทุกคน กรอบนะ แล้วก็เก็บใหม่ๆ เคี้ยวกรอบๆ เลยแหละ กินเมี่ยงตะไคร้ ไป เดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้กัน โอ้ นี่หน่อแหนงเล็กๆ นี่แหละ พอดีแกง เนี่ย แขนงมันแบบนี้เราก็จะเอา ไปทุบ ไปปอกแล้วทุบนี่อ่อนมากนะทุกคน เนี่ยมันก็จะหน่อแหนงแบบนี้ เนี่ย รอนี่ลึกยัง ออกใหม่นะเนี่ย อ่อนๆ เลยทุกคน นี่ ได้เยอะอยู่นะ ถึงจะหน่อแหนงก็อร่อยนะทุกคน นี่หน่อสวยเลย โอ้ หน่อใหญ่งามเลย โอ้ย ช่วงนี้เริ่มมีมดคันไฟแล้วนะทุกคน เนี่ย เริ่มจะหมดฝนแล้วก็มีมดแล้ว เนี่ย หน่องามเลย รวมกันก็ได้อยู่นะทุกคน ไป โอ้ นี่นะคะ ก็ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ เฮ้ย หน่อใหญ่เลยทุกคน โอ้ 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 จะหงายหลัง โอ้ นี่ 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 นี่หน่อ โอ้ย หน่อใหญ่เลย เนี่ย เนี่ย ใหญ่มาก เนี่ย กอละหน่อสองหน่อ รวมกันก็ได้เยอะ เราไปปอกที่บ้านเพราะว่าที่นี่ยุงเยอะไม่ได้เอายากันยุงมาด้วย ช่วงนี้มดคันไฟเยอะนะ โอ้ย ได้เยอะเลยทีเดียวนะทุกคน นี่ ได้แล้วหน่อไม้ของเราที่ไปหานี่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน เนี่ยเราก็จะไปล้างค่ะโอ้อ่อนมากต้มนะคะเนี่ยถ้าได้เยอะเพื่อนก็จะต้มแล้วก็ทำน้ำพริกเนาะแล้วก็แกงด้วยนะวันนี้ก็จะมีถั่วพูหนึ่งถุงนะคะข้าวสาร นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปร่วมบุญกฐินกับพระอาจารย์เนาะ นี่นะคะก็เห็นว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงบุญกฐินเนาะ ก็ออกพรรษาแล้วก็เป็นช่วงบุญกฐินเห็นว่าวันที่ 16เนาะก็จะมีบุญกฐินที่กกตูมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปร่วม นะคะอันนี้ก็เราก็ไปร่วมสมทบก่อนส่วนปัจจัยเดี๋ยวเราจะไปสมทบอีกที่วัดนะคะพรุ่งนี้เนาะ นี่ใส่ถุงเรียบร้อยนะทุกคน อะไร โอ้แต่งตัวฉวยเลย ไปไปไป ยัง ก็ไปป้าไปยื่นผู้ใหญ่เหรอลูก ปะวันนี้ก็ได้เลยเนี่ย นี่ ร่วมบุญ สาธุบุญด้วยเหรอ ยกมือขึ้นด้วย สาธุ เรียบร้อย <laughs> โอ้ นี่นะคะ ไป กลับบ้านกัน